อีกมัดหนึ่งที่คนเป็นบ่อยเพราะว่าหน้ายื่นก็คือมัดทางด้านหลังมัดนี้ก็คือจะเกาะตรง
อ่า
ขอบสะบัก
ที่เป็นกระดูกกระดูกนิดนึง
ขอบสะบักเนี่ยขึ้นมา อยู่ตรงคอค่ะมัดนี้จะเป็นบ่อยเพราะว่ามันจะทำหน้าที่ในการสมมติถ้าอาจารย์หน้ายื่นมันจะทำหน้าที่เหมือนคอยดึงหัวอาจารย์ไว้ดึงศีรษะเราไว้ค่ะมัดนี้ก็ง่ายๆก็คือเราหันหน้าค่ะตะกี้เราหน้าตรงใช่ไหมคะมัดนี้เราจะหันหน้าสมมติว่าอาจารย์อยากจะยืดข้างซ้ายให้หันหน้าสัก45องศาค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ก้มลงค่ะเอามือจับทาง บริเวณหลังด้านหลังค่ะแล้วก็ดึงศีรษะลง ตึงไหมคะอาจารย์
ตึงค่ะมันก็จะตึงตรงนี้
ค่ะเหมือนกันเลยค่ะหายใจเข้าลึกๆแล้วก็พอหายใจออกก็ดึงออกมาอีกนิดนึงค่ะให้แค่พอรู้สึกตึงไม่ปวดนะคะแล้วก็นับ1ถึง15ค่ะแล้วก็ปล่อย
อ๋อ
ประมาณนี้อันนี้2มัด มัดอีกมัดหนึ่งที่คนเป็นบ่อยเพราะว่าไหล่ห่อ
อ่า
ก็คือมัดด้านหลังค่ะตรงนี้
ตรงสะบัก
มัดนี้นี่ส่วนใหญ่เวลาเป็นเนี่ยจะปวดแถวสะบัก